เครื่องใครคอมใครร้อนเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าการที่มี Airflow ของคอมที่ดีกับยังไงก็ได้มันต่างกันมากน้อยแค่ไหนเนี่ยซื้อมา2ตัว เฮ้ยถูกมากนี่เดี๋ยวเนี่ยคือตัวนี้ที่เราจะมาใส่กัน สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้พบกับผม BONMECom2 กับที่ที่ไม่คุ้นเคย วันนี้มาทำอะไรกันเนี่ยวันนี้เราจะพาทุกคนมาโมคอม เผื่อใครแบบว่าอยู่บ้านเบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยก็คงไม่ใช่คงไม่มีใครอยากทำคงไม่มีใครอยากอยู่ดีมาแงะคอมเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้คอมมันร้อนเนี่ยดูดิมาฟังเสียง เนี่ยคือแบบ คืออย่างเงี้ยลองเอามือจับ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 เนี่ย
เอ้ย
เอ้ยร้อนไหม
ร้อนดิ
ซึ่งอันเนี้ยคือ before คือก่อนทำนะครับ เครื่องใครคอมใครร้อนเดี๋ยววันนี้พามาแก้กันช่วงนี้อากาศร้อนนะครับช่วงนี้อากาศร้อนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเผื่อใครที่อยากอัปเกรดคอมให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูว่าการที่มี Airflow ของคอมที่ดีกับยังไงก็ได้มันต่างกันมากน้อยแค่ไหนซึ่งตอนเนี้ยคอมของเราเครื่องเนี้ยมันเป็นทฤษฎีที่ยังไม่ถูกต้องเดี๋ยวเรามาดูว่าทฤษฎีที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันคือยังไงแล้วก็ความร้อนมันจะอยู่สักที่เท่าไหร่ได้เห็นผลเปรียบเทียบกันอย่างชัดเจนว่าก่อนทำกับหลังทำเนี่ยมันมีผลที่แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนแล้วกันอ่ะโปรแกรมที่เราจะใช้ burn CPU จะเป็นตัว Cinebench 2024 นะครับปั๊บแล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นตัวนี้ก็คือใช้ทดสอบตัวการ์ดจอนะครับอันนี้จะให้ดูว่าการทำงานของ CPU ตอนนี้ทำงานอยู่ 100% แล้วก็ GPU 100% GPU ของเราจะเป็นตัว 3080 Ti นะครับ เดี๋ยวเราจะลองสัก 5 นาที 3 นาทีอะไรแถวๆนี้ว่ารัน CPU 100% แล้วก็ตัวการ์ดจอ 100% แล้วความร้อนของ CPU กับการ์ดจอจะอยู่ที่เท่าไหร่คือตรงเนี้ยคือเหมือนเครื่องทำความร้อนอ่ะเขาเรียกฮีเตอร์เหมือนฮีเตอร์อารมณ์ฮีเตอร์ก็คือตรงเนี้ยคือร้อนเลยมันก็ไม่แปลกหรอกที่มันจะร้อนอ่ะแล้วอุณหภูมิห้องตอนนี้อยู่ที่ 23 องศานะครับ 23 องศาภายนอกแต่คอมยังแบบจีขนาดนี้แล้วคิดดูว่าคนที่ไม่ได้เล่นห้องแอร์จะขนาดไหนต้องบอกว่ามันเป็นสเปคเครื่องที่สูงด้วยจะเป็น i9 12900K นะครับกับ 3080 Ti อันนี้ก็ผ่านไปประมาณ6นาทีแล้วนะ
6 นาทีแล้วเหรอ
6นาทีแล้วเดี๋ยวให้ดูเป็นอย่างๆอย่างแรกตัวนี้ temp ของการ์ดจออุณหภูมิของการ์ดจอตรงนี้อยู่ที่ 82.4 นะครับตอนนี้การ์ดจอยัง run 100อยู่นะ CPU ก็ยัง run 100กินแรมอยู่ประมาณ15 จิกแล้วก็มาดูอุณหภูมิของ CPU นะครับสูงสุดนะครับสูงสุดจะอยู่ที่ตัวนี้ 94 นะที่คอ 7 94 94 92 91 โดยประมาณอันนี้ก็คือ max สูงสุดนะครับแต่ถ้า real time มันจะไม่ถึงนะทีนี้เราก็พอรู้คร่าวๆแหละ ตัวการ์ดจออยู่ที่ 2.4แล้วก็ตัว CPU ตอนนี้แค่7นาทีประมาณ 94 นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกับคอมเครื่องนี้ของเรานะเดี๋ยวออกทั้งหมดก่อนเนาะก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องไปซื้อของก่อนนะดิ
ซื้อที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวมาไปซื้อร้านแถวนี้แหละ มีร้านอะไรนะ BONMECOM2 โคราชอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปซื้อมาแป๊บเดียว สวัสดีน้อง
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
อากาศร้อนอ่ะพอดีคอมที่บ้านพี่มันร้อนมากเลยพี่ก็เลยอยากหาพัดลมไป ใส่เพิ่มสักตัวสองตัวที่ร้านพอมีป่ะ
พี่อยากได้แบบไหนอ่ะ มีหลายแบบเลยพี่ 6 นิ้ว 14 นิ้ว 18 นิ้วตัวข้างบนฮาตาลิ สนใจปะ
งั้นพี่เอา18นิ้วแล้วกันเฮ้ยนี่ไม่ใช่พัดลมตั้งพื้นดิพัดลมคอมเราก็อย่าตลกดิอากาศยิ่งร้อนอีกหัวร้อนเนี่ย
เอ้ยอยากเล่นอ่ะพี่ เห็นแบบอากาศมันร้อนไง อยากจะให้คลายเครียด แล้วพี่จะเอาแบบไหนอ่ะ หนูมีหลายยี่ห้อเลย เอากี่สี 3 สี 7 สีมณี7แสง เอาแบบไหนพี่
พอดีพี่อยากได้ตัวใหญ่หน่อยอ่ะอยากได้แบบ14เซนน่ะ140มมอ่ะพี่ดูมาเคสพี่มันใส่140มมได้อยากใส่แบบใหญ่สุดที่ใส่ได้ไอ้สีไม่เอานะเอาแบบดำๆเลยแล้วก็ ไม่รู้ว่าร้านน้องจะมีหรือเปล่าเอาแบบว่าประกันเยอะๆอ่ะพัดลมมันเสียง่ายอ่ะพี่เคยซื้อไปตัว100กว่าบาท200 300มันใช้ไปแป๊บเดียวมันก็กกกกกกแล้วอ่ะมันจะหลุดแล้วอ่ะน้องแบบมีประกันแบบเยอะๆอย่างนี้ป่ะเอาแบบราคาหลักร้อยอ่ะ
โหยมาถูกทางแล้วพี่ พี่จะเอาประกันเยอะๆใช่ปะเอาแบบพัดลมประกัน6 ปีเลยป่ะพี่
เอ้ย น้องไม่กวนตีนพี่ปะเนี่ยพัดลมอะไรประกันตั้ง6ปีเอา 2-3 ปีก็พอแล้ว6ปีมันมีที่ไหนเอาดีๆ
ไม่ได้กวนตีนพี่ 6 ปีจริงๆ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่เลยพี่ นี่พัดลมอาร์กติก รุ่นนี้นะได้มาใหม่พี่ ใส่ปุ๊บเย็นปั๊บ ใส่ปั๊บเย็นปุ๊บ ใส่ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเย็นปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ขนาดหนูเอาแนบหน้าอย่างนี้นะ อันนี้คือเย็นแล้วเนี่ย เพราะว่าที่ร้านเปิดแอร์ไงพี่ ระวังนะ เอาไปใช้ระวังคอมแข็งนะพี่
เฮ้ยจริงปะเนี่ย แล้วอันนี้ประกัน6ปีเลยเหรออันนี้ไซส์140มมด้วยเหรอ แล้วราคาหลักร้อยเหรอ
ถูก เนี่ย140 มม ประกัน 6 ปีอ่ะพี่ราคาหลักร้อยอ่ะ2ตัวเนี่ย คือราคาตัวละ 492 ตัวยังไม่ถึงพันเลยพี่ เอาเลยปะ
โอ้โห ไม่เอาไปแล้วเอาตังค์ไปเลย2ตัว490 1,000ทอน20 บาท พี่ติ๊บ ขายเก่งวันหลังเดี๋ยวมาซื้อใหม่
อู้เห็นทรงดีติป20 บาท
มาแล้วเร็วว่ะ
อย่างไว
<laughs> บอกแล้วร้านอยู่แถวนี้ที่ร้านก็ดีมากเลย คนขายชื่อน้องเต้ยน้องเต้ยอะไรเห็นไหมจำได้ไหม
เอาน้องเต้ยเหรอ
เออ
อ้าวคิดว่าน้องต้อย
น้องต้อยเหรอ
น้องต้อย
น้องต้อยเหรอที่เราเห็นที่ฮาฮาใน TikTok อ่ะ
เออ น้องต้อย
เอาน้องต้อยเหรอ
ใช่
เออไปซื้อเจอน้องต้อยด้วยเมื่อกี้เนี่ย
อ้าวเหรอเออ
เออเนี่ยซื้อมา2ตัว เฮ้ยถูกมากนี่เดี๋ยวเนี่ยคือตัวนี้ที่เราจะมาใส่กันก็คือเดี๋ยว มาอธิบายก่อนคอมของเราเนี่ยตอนนี้มันขาดพัดลมด้านบนไป Airflow ของเคสเนี่ยมันไม่เต็มระบบซึ่งมันสำคัญนะทีเนี้ยของเราอ่ะ Airflow ไม่สมบูรณ์2จุดเลยก็คือด้านบนยังไม่มีพัดลมเลยอันนี้ต้องบอกมันคือเคส Corsair 4000D เป็นตัว Airflow นะซึ่งตัวเนี้ยเราใส่ทางชุดน้ำไว้แบบนี้ ซึ่งตอนแรกอ่ะเราคิดว่าทางเนี้ยเป็นทางที่ดีที่สุดซึ่งเป็นการเอาอากาศของหม้อน้ำออกเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเอาลมเข้าข้างในมันจะผ่านหม้อน้ำทีนี้พอผ่านหม้อน้ำปุ๊บหม้อน้ำมันมีความร้อนซึ่งเราก็เลยคิดว่าการเอาลมออกจะดีกว่าแต่ทีเนี้ยหลังๆเริ่มมีคนทดสอบแบบจริงจังว่าการเอาอากาศเข้าผ่านหม้อน้ำดีกว่าก็คือเหมือนเป็นการเอาอากาศเข้าไปในเคสผ่านหม้อน้ำไปเลยดีกว่าจะทำให้การระบายความร้อนของหม้อน้ำเองแล้วก็การระบายความร้อนของเคสอะดีกว่า
อ๋ออย่างสมมุติว่าเราเปิดแอร์แล้วดูดเข้าไปมันเครื่องในเครื่องก็เย็น
ใช่ใช่
ถูกปะ
ใช่ใช่อารมณ์นั้นซึ่งก็จะต่างจากการเอาอากาศออกอันนี้คือผิดหลักเลยจริงๆเคสคอมต้องมีพัดลมเข้าด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะขึ้นอยู่กับสเปคถ้าสเปคทั่วๆไปเครื่องหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ยแทบไม่เห็นผลเลยด้วยซ้ำความต่างอาจจะแบบน้อยมากๆเขาก็เลยมีการบอกว่าบางทฤษฎีอ่ะถ้าเล่นห้องแอร์แทบไม่ต่างกันเดี๋ยววันนี้มาลองดูว่ามันจะต่างไหมพัดลมของเราได้มา2ตัวนะฮะตัวละ490จากร้าน
อ๋อ อ่า อ่า
BONMECOM2 พูดชื่อร้านเลยกันไม่เป็นไร
เออ
<laughs> นะครับเป็นแบรนด์อาร์กติกพี่น้องเขาบอกว่าประกันศูนย์6ปีคืองงมากเลยว่าเอ้าพัดลมประกัน6ปี
เอองง
แล้วคือเป็นพัดลมไซส์ปกติมันจะเป็นไซส์ที่ใส่กันในเคสปกติมันจะเป็นไซส์120มิลนะครับอย่างพัดลมชุดน้ำก็จะเป็น120มิลแต่ว่าอันเนี้ยขอพัดลมตัวใหญ่ๆไปเอา140มิลมานี่คือพัดลม140มิลโคตรใหญ่
โอ้ใหญ่จริง
เทียบกับ120อันนี้คือพัดลม120อันนี้คือพัดลม140ใหญ่กว่าเยอะวะ
โอ้ใหญ่เยอะมาก
เนี่ยเราจะมาใส่อย่างนี้ปุ๊บมันจะใส่อย่างนี้มันจะอยู่ข้างในแล้วมันจะเอาอากาศออกแต่ทีเนี้ยเราจะกลับทางพัดลมด้านหน้าด้วยเพื่อเอาอากาศเข้า ทีเนี้ยมันจะครบสูตรของ Airflow ที่ถูกต้องก็คือหน้าเข้าบนออกหลังออกอันนี้คือหลัก Airflow ที่ถูกที่สุดสำหรับเคสทรงแบบนี้นะเคสทรงแต่ละทรงแต่ละหน้าแต่ละแบบก็มีหลักการ Airflow ที่แตกต่างกันไปอ่ะเริ่มดิอันนี้สอน trick นี่ใครดูนี่บอก trick ให้เวลาใครใช้สาย DisplayPort นะมีลูกค้ามาขอซื้อสายแล้วนะมันต้องบีบก่อนนะฮะ ถ้าดึงออกเลยหัวหักนะเนี่ยต้องกดตรงนี้นะบางคนไม่รู้ไปดึงแบบดึงไม่ออกเห็นไหมมีเงี้ยงอยู่เห็นไหมกดก่อนนะฮะค่อยดึงเดี๋ยวได้ซื้อสายใหม่แล้วพี่เดี๋ยวพี่โทรมา <laughs> แต่ละมือแต่ละวันเนาะร้อยเรื่องพันเรื่องอ่ะ นี่ปึ๊บ จากเดิมนี้เอาอากาศออกก็คือเราเอาอากาศจากหม้อน้ำออกทีนี้เราจะทำตามสูตรที่ถูกคิดค้นมาแล้วก็คือวับเอาอากาศเข้าผ่านหม้อน้ำเขาบอกว่าเป็นการที่หม้อน้ำต้องการแรงดันไม่ใช่การดูดจะทำให้อากาศระบายอากาศของหม้อน้ำได้ดีที่สุด นี่แหละความยากมันอยู่งี้รู้ไหมความยากมันอยู่ตรงที่ว่าเวลาเราขันไปอ่ะเราต้องยึดทั้งพัดลมแล้วก็ตัวเคสก็คือเราจะไปขันที่ตัวหม้อน้ำมันยากตรงนี้แหละครับ เสร็จแล้วอ่ะเรามาใส่สิ่งที่เราซื้อมาเพิ่มตัวละ490 บาทมาดูน็อตที่เขามีมาให้เขามีน็อตมาให้แบบนี้ กล่องหนึ่งมี4ตัว เสร็จแล้วพัดลมด้านบน2ตัว นี่พัดลมเขาจะมีสายมาตัวละเส้นแบ่งออกเป็น2หัวนะครับจะเป็นหัวตัวผู้กับหัวตัวเมียนะครับก็คือถ้าอย่างอันเนี้ยเราก็จะไปเสียบช่อง CPU fan แต่ว่าอันเนี้ยเราจะลิงก์กันเราสามารถลิงก์กันได้แล้วเอาไปต่อ CPU fan ช่องเดียวทีนี้ปึ๊บ ปึ๊บก็เสียบไปเสียบแล้วเห็นไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้โปรแกรมเปิดหมดทุกอย่างนะเริ่มจาก Cinebench นะครับ กดไปเลย Start Multi Core ปั๊บ แล้วก็ใช้ตัว Full Max 3D นะครับเราจะปรับตรงนี้เป็น 4K ก่อนนะครับแล้วก็กดรันนะครับ5 นาที ไม่น่าเชื่อ
ว่า
ว่า CPU เย็นลงกว่าเก่าเยอะมาก แม็กสูงสุดอยู่ที่ 73 ที่คอ 7 แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอเย็นลงประมาณ 2 องศาได้เลยนะ อุณหภูมิการ์ดจอ 80 องศา 80.2 เมื่อกี้นี้ CPU ตอนนี้ก็ยังคงทำงานอยู่ก็ยังสูงสุดอยู่ที่ 73 องศา เห็นได้ชัดว่าการเอาอากาศที่เย็นเข้าไปนะ หมายถึงอากาศที่เย็นเข้าไปมันช่วยได้เยอะเลย อุณหภูมิต่างกันเยอะมากๆ จากที่เราทำไปก็สรุปเลยก็เห็นได้ชัดกันอยู่แล้วว่ามันต่างอย่างเห็นได้ชัด หลังจากที่เรากลับทางพัดลมนะครับเพื่อเอาอากาศที่เย็นเข้าไปแล้วก็เพิ่มทางพัดลมเข้ามาจากเดิมที่ไม่เคยมีก็คือตัว2พัดลมด้านบนนะครับที่เป็นการเอาอากาศภายในเคสออกนั่นเองนะครับที่เนี้ยนี่คือครบหลักการ Airflow ของเคสคอมพิวเตอร์คือมีอากาศเข้าแล้วก็มีอากาศออกนะครับอันนี้ก็จะเห็นต่างได้ชัด ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของเคสที่ใช้ชุดน้ำเนาะส่วนตัวคิดว่าถ้าสเปคไม่ได้แบบว่าเป็นสเปคที่สูงก็อาจจะไม่ต้องมาโฟกัสเรื่องการ Airflow ของเคสมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับก็ประมาณนั้นแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปถ้าสมมติว่าทำถูกต้องมันก็จะมี การระบายความร้อนที่ดีกว่าอย่างแน่นอนแล้วก็ปัจจัยหลักๆอยู่ที่แอร์ อากาศภายนอกนะครับก็อย่างที่บอกไปว่า test ตอนแรกเราอุณหภูมิมัน23กว่าพอเราเปิดแอร์ได้ไม่นานพอ test อีกครั้งหนึ่งมันเหลือ22ซึ่งแน่นอนต่างกัน1อุณหภูมิเห็นไหมอย่างการ์ดจอตอนแรกมัน 82.4 แต่ว่า test รอบหลังหลังจากที่ทำทางใหม่มันเหลือ80กว่าๆถึง81แต่ว่าที่ถ่ายมันเห็นแค่80กว่าๆซึ่งมันก็ต่างกันประมาณ1ซึ่งจริงๆมันอาจจะต่างกันที่แอร์ก็ได้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่แบบอยากจะจัดทาง Airflow ของเคสหรือว่าจะใส่พัดลมเสริมนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าใส่ไม่ได้ทุกเคสนะครับก็จะต้องเป็นเคสที่รองรับพัดลมไซส์140มิลลิเมตรหรือ14เซนติเมตรซึ่งมันก็จะได้เฉพาะบางเคสนะครับที่ทำมาไว้อย่างหน้าเคสของรุ่นนี้นะก็ใส่ไม่ได้ก็จะใส่ได้แค่ตรงนี้ด้านบนประมาณนั้นนะครับก็จะได้พัดลมที่ใหญ่กว่าปกติใหญ่มากอะชอบมากเลยอะ อากาศแบบ เต็มออกเลยแบบ สะใจอะนะครับ ตัว490 บาทอ่ะวันนี้ก็อันนี้แหละใครที่สนใจคอมประกอบก็ฝาก BONMECOM2 ไว้ด้วยนะครับ <laughs> ฝากกดติดตาม BONMECOM2 ไว้ทุกช่องทางด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe BONMECOM2 ไว้ด้วยวันนี้ลากันไปก่อนกับ BONMECOM2 จัดให้ผม